งัดภาพของสาวเมย์เฟื่องอารมณ์สมัยที่สาวๆหน้าเหมือนน้องมายูมากค่ะ ต้องบอกว่าแฟนเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บได้นำภาพของอ้ำและเมย์ตอนไปงานรับปริญญาพี่เอสุภชัยภาพนี้ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปีค่ะ เมย์นั้นหน้าเหมือนน้องมายูมากๆ โดยเมย์เฟื่องอารมณ์นางร้ายเบอร์หนึ่งของประเทศไทย คุณแม่คนสวยของน้องมายูเมื่อย้อนกลับไป ยี่สิบ กว่าปีก่อน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราไปเจอภาพของเมย์เฟื่องอารมณ์ในช่วงที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ บอกเลยค่ะว่าใบหน้าเองนั้นยังสวยอยู่เลยค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราก็ได้เก็บภาพมาฝากกัน และในสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหน้าตาเหมือนกับน้องมายูมากๆเลย นึกไปถึงอนาคตของลูกสาวเลยแหละค่ะว่าเติบโตอนาคตก็คงต้องสวยเหมือนแม่แน่นอนเลยค่ะ